บทที่ส4บ่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคะสัตทิงปัจจมัติเหหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิท้าสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทะโหสิอยังโขภะคะวาสักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคณะสัททิงปัจมัตเตหิภิขุสเตหิสเพเหวาาอรหันเตหิท้าสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภะกขวันตังทัศนายะภิขุสังคันจายานูณะมายมปิเยนะภะกขวาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกะมิตวาภะกขวโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยยาาติ อาตโคตาเทวตาสตเสยถาปินามัพละวาปุริโสสัมมาิตตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาทิตังวาภา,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 าหังสมมิธเฉยยะเอวามีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระอันตรหิตาภขวโตปุระโตาปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภขวันตังอภิวาเทตวาเอ,ก,าก,าก,าเก,อกมันตังอัทถังสุเอกมันตังจิตาโคเอกาเทวตาภขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโย ตว่านมิงเทวกายาสมาคตาอาคตรรมหาอิมังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภะขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตตพิขเวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตุาวาอินทริยานิรขันติปันธิตาติอัตโคอปาราเทวตาภะขวันภะขวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสติ เชตาวาขีลังเชตาวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเต,เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุพันตาสุสูนาคาติอ,าอัตโคอปราเทวตาภคขวโตวสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสารนังคตาเสณนะเตคามิสันติอาปายภูมิงปะหายะามานุสาเทหังเทวกายังปริีปูเลสันติติอ,อัตโคภควาภิกขูอามันเตสิเยภูเย,ยเนะพิกเว ทา,าสุโรกทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถา,คต,าคตังคัสสนายะพฤฤฤฤฤิกุสังกันจะเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภขวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเสยยถาปิมายหังเอตระหิเยเปิเตพิกเวพระว,วิสันติอานาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตา พวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทศส,สามิพิขเวเทวกายาน,างนังน,นามามิตังสุนาถาสาธุก,กัรมณสิกโรธะภาศิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกูภะควโตปัจจโสสุงภะควาเอตะเทโวโจะสีโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภูมมาตถาสิตาเยติสิตาคิริัพัลัลงปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสานีลาโลมะหังสาภิกษัมพุโนโอทาตามะนัสาสุทธาวิปสันนัมะนาวิลาทิโยปัจจะสะเตยัตตาะวะาวะเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาิกโวเตจะอตัตตปะมักรุงสุตาวาพุทธศาส,าสานางัง เตสามปาตุระหุยานังอมนุษาน,านาัทศนังอเปเกสัทมัทขุงสหัสังอัตสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานภาัทมัทสงอเปเกนัตมัทขุงทิสาสภปตาอาหุงตันจะสพังอภิญญายาวะวะวิคิตวานะจะคุม,มาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถภาิกขวโวเยโวหัง กิตายศามิกิราหิอนุปุพสโสตะสหัสสาวยขาภูมากปิราวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยโสิีโนโมทัมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางชาสหัสสาเหมวตายัขานานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยโสิีโนโมทัมานาพิการมุงพิขูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสสายัขานานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยโสิีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนาง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตะวนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวนะวนโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวะนางเวสามิตาปจัสตายขานานัตตะวนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวนะวนโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิตติงวะนางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสสะนิเวสนางพิโยนางสตสะหัสสังยขานางประยุปปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโซปาคาสมิตติงวะนาง ปุริมันจะที่สังราชาทัตตรัตโภภาษาสติคันทับพานาอธิปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทะมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยศสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังเสมิติงวะนังทักีนันจะที่สังราชาวิรุฬหโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทะมานามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยศสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง ปชิมันจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตัสะพะวอินทมานามาภะลาอิทิมโตชุติมัโตวันะวันโตยศสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกูนางสมิติวะนางอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปะสาาสติยคานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตาสะพะวอินทมานามาภพลาอิทิมโตชุติมัโตวันะวันโตยศสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกูนางสมิติวะนางปุริมะที่สังทตาลทศ ทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปรโกกุเวโลอุตโรที่สังจะตาโรเตมหาราชาสัมมตาจาตุโรทิสาถ้าท,ทันละมานาอัทังสุวเนกปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอภาูวันจะิกาสถามายากุเตนทุวเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหาจันทนโนกามเสโถจะกจินนุขันทุนิขันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตเตเสนจะคันทโพนโณโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจะสิโคเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทะมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงวานางอัาคูนางพระสานาคาเวสาราสหาตัชกากัมพระรัศกรพระรัะตาลาอาคูปายาคาสหยาติธิยามุนาทัตตรถาจ,จะอาคูนาคาญาส,สสิโนเอราวันโนามหานาโคโสปาคะสมิติงวานาง เยนาคราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยะสาเตวณมมชปัตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคราชานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนาหิวจาหิอุปวะหนตานาคาสุปนาสารณะมังสารณะมากังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสะวัเสเตอิทิมัตโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทมณมุจีสหะสะตันจพะพระริปุตตานังสัเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพลิ่งเสนางลาหุพัะมุป,ปาขมุงสะมะโยธานิพัันเตพิก ขูนางเสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยศสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายศสิโนทัศเสเตทัศธากายาสเพนานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทัมานาพิการมุงพิขูนางเมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหะรีจะอสมาจะทุเวยะมา จันทศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะวะรหากาวา,วาสูนังวสโวเศโทสักโกปาคะปุรินทโทท่าเ,เททสเตท่าสะทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมัโตว,ว,าาวันะวันโตยัสสีนโนโมทามานาพิกามุพิขูนังเสมิติงวันังอถาภูสหภูเทวาชะละมคีสิขาลิวะอาริธากาจะโรชาจะ อุม,มาปุพหานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะอัจุตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาภูอาภูวสวะเนสิโนท่าเซเตท่าสทากายาสาเพนานัตตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตว,นวันต์วันโตยัสสิโนโมทามมานาพิกามงพิขุนังเสมิติงมะนางสมานามหาสมานามานุสสามานุสุตมาคิดทาปทูสิกาอาภูอาภูมนโนปทูสิกาอาัทาภูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสเตท่าสากายาสัพเพนานตตะวาน,นิโนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคัสนาสา,าสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขาสธา,ามัตาหาราคชามิสากาจะยัสสิโนธานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติ ท้เตท์ถ้าสัยาสัพเพนานัตตะวนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมมนาพิกามุงพิขูนางสมิตติงว่านางเจมิยาตุสิตายามากันทกายัสสิโนสัมพิตการามะเศถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฐาคูปรินิมิตาถ้าเตท์ถ้าสัยาสัพเพนานัตตะวนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิขูนางสมิตติงว่านาง สัทเทเตเทวะนิกายาสพเณนนะัตตะวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุฒะชาติมัคขีหลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมฆาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนางกุมาโลติโสจะโสปาข้าวสมิตินวะนางสหัสสะพรมะโลกานางมหาพรม,มาพิติทติ อุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปจเจก,กวะสะวัวติโนเต е สันจัมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเต е จะสพเพอภิกันเต е สินเทเทเวสะพรม,มเกมารเสนาอาภิการมิปสะกนหส,สะมันที่ยังเอทะคณหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตุโวสัมันตาปร,ริวารลทะมาโวมุจิถะเก โกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนางอเปสยิบานินาตะละมาหัจจะสะลังกตวานณะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุธโธอาสายังวเสะตันจะสัพพังอภิญญายะวะวกกิตวานะจักขมาตะโตอมันตยิส,ส,ส,สัทธาาวเกศาสเนระเตมารณามารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกวโว ตจะอาตปะมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนาสนังวีตะราเคหิปัตกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสพเพวิชสพเพวิวิชิตะสังคามาพระยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสเตุสาาต,สา,า,ตสา,าติบทที่ 15. มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตะมะติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรามิตะปุญญาธิการสัก สัพพันตรายะนิวารณสะสัมมัตถะพระขะวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะทะวัตติงสมหาปุริสะลัคานานุภาเวนะอาศีตะพยุอาศีตะยานุภยัญชนานุภาเวนะอัถุตรสะสตะมัคลานุภาเวนะฉพันธลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทะัศะปรมิตานุภาเวนะ ทัศอุปปาละมิตานุภาเวนะทัศปรมัทธปาละมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธัมมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสสะธรรมะขันทานุภาเวนะนาวโลกตะกุตตะธรรมานุภาเวนะ อัตถังคิกมะมัคคานุภาเวนะอัตสมาปติยานุภาเวนะฉะลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญานานุภาเวนะทัศภะ,ะยานะทัศภะยานาน,านุภาเวนะสัพพัญยุตยานาน,านุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัะตนัตยะ สารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปปัทถะทุกขโทมะนัสปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตะวัะชีเวนะสังคิโกโหตุสัพพธาอากาสปภะตวะนะภูมิคังคามหะ สมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักษ์อนุรักษ์ขันตุพระวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพัทธามานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต นักขตยัคขภูตานังปาปักขหะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยัคขภูตานังปาปักขหะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยัคขภูตานังปาปักขหะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวบทที่16พัทเทกัตตะขาถา อติตังนานะวาคะเมยะนปะพิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรนุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตมปะ,ปะหิยะทะตีตมปะหีนันตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุป,ปน,นัญยปัจจุ ปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานะมะนุพระรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นน,นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นให้เนืองเนืองให้ปลุกปลงเถิดอัเชวากิจจะมาตปังโกชัญญามารณนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังคับันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะมตมะตาทิตังตังเวพัะเทกรตัตโตติสันโตอาจิขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นและว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่17อาอภินหะปัจจะเวกขณะปาถะชะลาธรรมมหิชะลังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิทมโมมหิพยาธิงอนะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรมโมมหิมรณังอนะติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมัสโกมหิ กรมทายาโทกรมโยนิ ي กรมาพันธุกรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมปิกริสามิกรยานังวาปาปกังวาตสสะทายาโทพระวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกขิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอ